สวัสดีครับก็มาต่อที่มุมมองทางเทคนิคนะวันนี้ก็ขอเริ่มด้วยการโปรโมตตัวของ อ่าสัมมนากันก่อนเลยนะครับก็จะเป็นสัมมนาเนี่ยที่เราก็จัดปกติก็จัดไปประจำประจำเดือนแหละนะครับซึ่งปีนี้เราก็จัดมาหลายหัวข้อแล้วแหละนะครับซึ่งเราก็ พยายามแบบเอาหัวข้อเนี่ยให้มันหลากหลายนะครับบางช่วงก็เน้นทุก ทีเฟกหน่อยนะครับบางช่วงก็เน้นเทคนิคหน่อยนะแต่ตอนนี้ก็ถึงเวลาของเรื่อง Money Management แล้วล่ะนะครับเพราะว่าการลงทุนเนี่ย มันรู้แค่เทคนิคอย่างเดียวเนี่ยมันก็ไม่พอนะครับคือไม่ว่าจะรู้เทคนิคแค่ไหนเนี่ยสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้เนี่ยมันก็คือเรื่องของสัญญาณหลอกนะที่ผมคุยไปไปเมื่อวานเนี่ยนะครับแต่นักลงทุนระดับโลกเนี่ยนะครับเวลาเขาผ่านเรื่องสัญญาณหลอกเขาผ่านเรื่องสัญญาณหลอกมาได้ยังไงนะเพราะต้องมีเรื่องของ Money Management ที่ดีนะครับถ้าผิดก็ผิดระยะสั้นขาดทุนก็ขาดทุนระยะสั้น แต่สุดท้ายระยะยาวเนี่ยอยู่รอดแล้วก็ทำกำไรได้ในช่วงที่ตลาดมันดีนะครับก็การมี Money Management ที่ดีเนี่ยก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับดังนั้นเดี๋ยววันศุกร์นี้นะครับผมก็ให้คุณกล้าเนี่ยมาสอนเรื่องการทำ Money Management นะครับก็สามารถลงทะเบียนได้ฟรีเหมือนเดิมนะครับก็เจอกับคุณกล้าวันศุกร์นี้นะครับช่วงบ่ายสองครึ่งถึง บ่ายสี่โมงนะครับก็มาอัปเดตความรู้เพิ่มเติมกันนะครับในเรื่องของ Money Management นะครับรู้แค่เทคนิคอย่างเดียวเนี่ย ไม่พอแน่ๆอยู่ละนะครับดังนั้นเรื่องของพวก Money Management เนี่ยก็สำคัญนะครับ มาดูหัวข้อกันนิดนึงนะครับก็คร่าวๆแล้วกันนะครับวันนี้เราเวลาเราไม่เยอะมากก็ ก็คือเข้าใจขนาดของการเทรดเพื่อควบคุมความเสี่ยงนะครับขนาดของการเทรดคืออะไรนะครับง่ายๆก็คือว่าเมื่อเรามีเงินเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะซื้อหุ้นกี่เปอร์เซ็นต์ดีนะครับคือไม่ได้ซื้อทั้งร้อยหรือว่าเลเวลเลตเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปซื้อเท่าไหร่ดีนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของขนาดการเทรดนะครับวิธีการประยุกต์เนี่ยก็ทั้งตัวของทั้งตลาดหุ้นแล้วก็ทั้งตลาด ที เอฟ เอ็กซ์ เลยนะครับว่าในชีวิตจริงเนี่ยเราใช้ยังไงนะครับไม่ใช่แค่สอนเรื่องทฤษฎีเฉยๆนะครับอ่าแล้วก็จะมีอัปเดตพวกเครื่องมือด้วยนะครับว่าเครื่องมืออะไรที่มันจะช่วยเราทำเรื่องของ Money Management นะครับก็สามารถ ลงทะเบียนเข้ามาแล้วเดี๋ยวเจอกับคุณกล้าในวันศุกร์นะครับก็อัปเดตเรื่องของความรู้เนี่ยไปด้วยกันนะครับ โอเคก็มาต่อที่ตัวของภาพตลาดนะเมื่อวาน Set Index ก็ break out ขึ้นมานะครับแต่จะเห็นว่ามันก็เหมือนเดิมแหละนะครับก็คือ break แต่ว่าโมเมนตัมมันก็ไม่มานะครับตัวของ อาร์ เอส ไอ ก็ยังเกิดลักษณะของ bearish divergence เหมือนเดิมนะครับถ้าดู market breadth ก็เหมือนเดิมนะหุ้นที่ทำ new new low ก็เพิ่มขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ new high ก็นิ่งๆนะครับขึ้นก็ขึ้นแค่นิดเดียวนะครับดังนั้น ภาพรวมก็เหมือนเดิมนะครับคือ ภาพเนี่ยมันคือ sideway up แหละแต่มันเป็น sideway up ที่มีความเสี่ยงที่จะพลิกกลับมาเป็น sideway ได้เสมอนะครับดังนั้นจุดที่เราต้อง mark ไว้คือ หนึ่งสามหนึ่งศูนย์ นะครับถ้ายืนเหนือ หนึ่งสามหนึ่งศูนย์ ได้ก็ต้องบอกเป็น sideway up แหละแต่ถ้าเกิดหลุดต่ำกว่า หนึ่งสามหนึ่งศูนย์ ก็พักกลับมาเป็น sideway นั่นเองสำหรับภาพของ Set Index ถัดมาก็เป็นภาพของ Set ห้าสิบ Future นะครับสำหรับตัวของ Future เนี่ยเมื่อวานเนี่ยก็ break out ผ่านแนวต้านที่ แปดสี่ศูนย์ ขึ้นมานะครับแต่ประเด็นก็คือว่าการขึ้นมาเนี่ยนะครับผมว่ามันก็ดูไม่ได้แข็งเท่าไหร่หรอกนะครับเพราะว่าตัว อาร์ เอส ไอ เนี่ยก็มีความเสี่ยงต่อการเกิด bearish divergence อยู่นะครับแล้วก็ใกล้กรอบบนของ uptrend channel แล้วนะครับดังนั้นถ้าเกิดขึ้นไปเยอะๆเนี่ยนะครับใกล้ๆตรง แปดห้าศูนย์ เนี่ยตรงนั้นก็จะเป็นจังหวะ short เก็งกำไรได้หรือตรงนี้ใคร short ไปก็ถือได้แหละนะครับเพราะมันก็มีเริ่มมี divergence เกิดขึ้นมาละสำหรับ Set ห้าสิบ Future นะครับก็อาจจะเป็นการเน้นในฝั่ง short หน่อยในช่วงนี้นะครับ โอเคมาต่อที่ราคาทองคำนะครับเมื่อเมื่อคืนเนี่ยราคาทองคำก็ ปรับตัว ลงมาแรงเลยนะครับตรงมาต่ำกว่า สี่พัน เหรียญนะครับซึ่งเทคนิคที่เราให้ไว้ก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับ เมื่อวานเนี่ยนะครับที่เราคุยกันเนี่ยก็คือเราคุยเรื่อง silver ไปว่าทองคำมัน new high ไม่มีแนวต้านอยู่ละ ก็เลยต้องไปใช้ silver แทนว่าไปดูว่า silver มีแนวต้านตรงไหนอ่ะก็คือเราเปิดกราฟรายเดือนให้ดูว่า silver เนี่ยมันมีแนวต้านของช่วงปี สองพัน สิบเอ็ด นะครับแถวประมาณใกล้ๆตรงนี้นะครับประมาณ สี่สิบเก้าจุดแปด หรือประมาณ ห้าสิบ เนี่ย เราลองไปดูนะครับตอนเมื่อวานเนี่ยที่ silver เนี่ยชนประมาณ สี่สิบเก้าจุดแปด หรือ ห้าสิบ เนี่ยมันชนประมาณ หกโมงถึงทุ่มหนึ่งนะครับซึ่งเราบอกว่าถ้าเกิด silver เนี่ยชนแนวต้านเนี่ยนะครับตรงนั้นแหละน่าจะเป็นแนวต้านของราคาทองคำนะครับซึ่งตอนทุ่มหนึ่งเนี่ยนะครับทองคำก็อยู่ตรงนี้พอดีนะครับก็คือ สี่พันห้าสิบ ตรงนั้นซึ่งก็เป็นแนวต้านพอดีนะครับก็จะเห็นว่าทองคำก็โดนขายลงมาแรงเลยนะครับ โอเคแล้วมันจะลงต่อหรือเปล่านะครับผมว่าจะลงต่อหรือเปล่าเนี่ยในตัวของราคาทองคำเนี่ย มันขึ้นกับ วันนี้แหละนะครับมันขึ้นกับวันนี้แหละเพราะว่าอะไรนะเพราะว่าปกติเนี่ยผมก็จะใกล้ๆปลายสัปดาห์เนี่ยวันพฤหัสวันศุกร์ผมก็ชอบเปิดดูในกราฟรายสัปดาห์ว่า กราฟรายสัปดาห์มันเป็นยังไง คือสมมุติถ้าเกิดวันศุกร์เนี่ยมันเร่งตัวขึ้นไปเนี่ย ขึ้นไปใหม่เนี่ย ไอ้แท่งรายสัปดาห์เนี่ยมันก็ยังปิดสวยอยู่ คือถ้าแท่งรายสัปดาห์ยังปิดสวยอยู่เนี่ยมันก็ต้องมองขึ้นต่อมากกว่านะครับเป็นการย่อเพื่อขึ้นต่อมากกว่าแต่ลองสมมุติถ้าเกิดวันนี้เนี่ยลงล่ะนะครับถ้าเกิดวันนี้ลงเนี่ยสมมุติลงต่ำกว่า อ่า สามพันเก้าร้อยห้าสิบ สามพันเก้าร้อยหกสิบ เนี่ย candlestick เนี่ยแท่งเนี่ยนะครับในกราฟราย week เนี่ยมันจะเป็นแท่งเทียนของการกลับตัวนะครับดังนั้นคีย์สำคัญมันอยู่ที่วันนี้แหละว่า มันจะปิดแบบไหนนะครับถ้าปิดต่ำนะครับ candle รายสัปดาห์จะเป็นการกลับตัวถ้า candle รายสัปดาห์เป็นการกลับตัวเนี่ยอาจจะเห็นการพักที่มันลึกขึ้นนะครับแต่ปกติทองคำก็ชอบโกงตายในวันศุกร์เนี่ยมามาหลายสัปดาห์แล้วนะครับก็ลองมาลุ้นกันว่าสัปดาห์นี้จะจะโกงความตายได้ไหมนะครับถ้าปิดไม่ดีเนี่ยสัปดาห์หน้าก็มีความเสี่ยงต่อการลงสำหรับราคาทองคำนะครับ โอเคก็ที่ราคาน้ำมันผมไม่น้ำมันมันก็นิ่งๆนะครับก็ข้ามเลยแล้วกันนะครับก็ไปที่หุ้นแนะนำเลยดีกว่านะครับสำหรับหุ้นแนะนำเนี่ยวันนี้มาเป็นแนวของการ break out นะเป็นแนวของการ break out สำหรับตัวแรกเนี่ยที่เราคุยกันเป็นเรื่องของการ break out คือ CHG แล้วกันนะเมื่อวานนี้ผมก็มีการอัปเดตไว้ใน Technical Talk แหละว่าถ้าเบรกตรงไหนให้เล่นนะครับคือตัวของ CHG เนี่ยจุดเบรกประมาณ หนึ่งจุดหกสี่ ถ้าเกิดเบรกตรงนั้นได้จะเป็นการเบรกรูปแบบ falling wedge นะครับแล้วก็ถ้าเกิด เอ็ม เอ ซี ดี ถ้าเบรกแล้ว เอ็ม เอ ซี ดี ตัดขึ้นเนี่ยก็ยิ่งเป็นการ confirm ภาพเชิงบวกสำหรับ CHG แนวรับ หนึ่งจุดห้าเก้า นะครับ stop loss ถ้าต่ำกว่า หนึ่งจุดห้าสี่ เป้าหมายคือ หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง แล้วก็ หนึ่งจุดเจ็ดแปด สำหรับตัวของ CHG ตัวที่สองนะครับจะเป็นตัวของ BJC นะครับอันนี้จะเป็น symmetrical triangle นะครับราคาเนี่ยก็ถือว่าปิดเบรกแล้วแหละถึงแม้มันจะปิดเป็นแท่งแดงนะครับเราก็คาดหวังว่าการเบรกออกจากสามเหลี่ยมเนี่ยเป้าหมายของมันคือเส้น เอส เอ็ม เอ สองร้อย ที่ ยี่สิบเอ็ด บาทแนวรับ ยี่สิบจุดหนึ่ง stop loss ถ้าเกิดต่ำกว่า สิบเก้าจุดเจ็ด นะครับ ถัดมาก็เป็นตัว ADVANC นะครับก็เบรกสักทีนะครับคือเราก็รอสามเหลี่ยมเนี่ยมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วละ key สำคัญก็คือถ้าผ่าน สองเก้าสี่ ได้ก็จะเป็นสัญญาณบวกนะเมื่อวานนี้ก็พุ่งมาที่ สองเก้าแปด เลยนะครับคือคนที่เฝ้าระหว่างชั่วโมงการซื้อขายเนี่ยก็ได้ได้จุดซื้อที่ดีกว่าแหละนะครับแต่การที่ขึ้นมา สองเก้าแปด แล้วเนี่ยก็ยังผมว่ายังพอไหวนะถ้ามีการย่อมาสัก สองเก้าหก เนี่ยก็ยังถือว่าซื้อได้สำหรับตัว ADVANC นะครับเป้าหมายคือแถวประมาณช่วง สามศูนย์ห้า แล้วก็ สามหนึ่งศูนย์ ตามลำดับส่วน stop loss ถ้าเกิดต่ำกว่า สองเก้าหนึ่ง สำหรับตัวของ ADVANC นะครับ ถัดมาก็ยังเป็นตัวของแนว breakout อยู่ก็จะเป็นตัวของ ASIAN นะครับ ASIAN จะเป็น symmetrical triangle นะครับแล้วก็เบรกขึ้นมาพร้อมกับการกลับมายืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วัน เป้าหมายแรกคือการปิดแกลบนะประมาณ เจ็ดจุดหกห้า นี่เป็นเป้าสั้นแล้วกันนะครับอีกเป้าหนึ่งก็ประมาณ เจ็ดจุดแปด สำหรับ ASIAN แนวรับ เจ็ดจุดสี่ นะครับ stop loss ถ้าเกิดต่ำกว่า เจ็ดจุดสองห้า ถัดมาเป็น SCGD นะครับ SCGD เป็นการเบรกรูปแบบของสามเหลี่ยมเหมือนกันนี้จะเป็นลักษณะของ descending triangle นะครับแล้วก็เบรกขึ้นมาได้เรามองเป้าหมาย SCGD คือ ห้าจุดสอง แล้วก็ ห้าจุดสี่ นะครับแนวรับ สี่จุดเก้าสอง stop loss ถ้าเกิดต่ำกว่า สี่จุดแปดสอง สำหรับ SCGD แล้วก็ตัวสุดท้ายจะเป็นตัวของ ที คิว เอ็ม นะครับอันนี้ไม่ใช่ break out นะนี่คือ mean reversion นะครับก็คือราคาลงแต่ indicator ไม่ได้ลงนะครับราคาลงแต่ indicator ไม่ได้ลงก็เลยมองเป็นการเกิด bullish divergence นั่นเองนะครับเป้าหมายคือเส้น เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ วันที่ สิบ สามจุดเจ็ด แนวรับ สิบสองจุดเก้า นะครับ stop loss ถ้าเกิดต่ำกว่า สิบสองจุดหกศูนย์ นะครับก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเรื่องของการ break out เนี่ย ความคาดหวังอย่าไปคาดหวังว่า break out มันจะแม่น เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคือไอ้แม่น เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะมันทำได้ในช่วงที่ตลาดมันดีที่แบบ new high พุ่งเยอะๆเนี่ยนะครับแต่ช่วงที่ตลาดปกติเนี่ยนะครับเล่น break out เนี่ยท่องไว้เลยนะครับว่า ความแม่นยำอ่ะมันก็ ห้าสิบ ห้าสิบ แหละนะครับเจอการ break หลอกอะไรเงี้ยมันเรื่องปกตินะครับสำหรับการเล่นแบบ break out ซึ่ง การแก้ของการ break หลอกเนี่ย หาเทคนิคอะไรเนี่ยมันก็หลบไม่ได้หมดหรอกนะครับมันต้องไปหลบด้วยของเรื่องของ money management นั่นเองนะครับซึ่งก็ลงทะเบียนไปฟังตัวของสัมมนากันได้นะครับอ่ะเมื่อวานเนี่ยนะครับเมื่อวานนี้ก็ กลุ่มโรงไฟฟ้านะครับที่ปรับตัว ขึ้นแรงๆ เอ็กโก้ นี่คือแบบพุ่งแบบรุนแรงมากนะครับแต่เมื่อวานในช่วงบ่ายเราก็คุยไปว่า ตัวที่ผมคิดว่าดูน่าสนใจเนี่ยคือตัวของราชนะครับแต่เมื่อวานเนี่ย อ่ามันมันก็เบรกเส้นสองร้อยตั้งแต่เราคุยตอนเช้าแหละที่มันมีคำถามมาว่าราชน่าเล่นไหมนะครับก็เราก็บอกว่าโอเคน่าเล่นเพราะว่ามันเบรกเส้นปิดเหนือเส้นสองร้อยมาได้นะครับก็มีโอกาสจะเร่งตัวขึ้นดังนั้นตัวราชกรุ๊ปเนี่ยก็มีโอกาสจะเร่งตัวขึ้นไปต่อแต่เมื่อวานเนี่ยเราคอมเมนต์ไปให้ในช่วงบ่ายๆแล้วนะครับแต่เนื่องจากเมื่อวานปิดสูงเวลาปิดสูงมากๆเนี่ยถ้าเกิดอะไรที่ผมคอมเมนต์ในช่วงแบบระหว่างชั่วโมงการซื้อขายเนี่ยแล้วมันปิดสูงมากๆเนี่ยปกติเนี่ยผมจะไม่ค่อยอยากหยิบมาเลือกในบทวิเคราะห์ต่อเพราะว่าราคาเนี่ยมันจะลอยจากจุดซื้อนะครับดังนั้นก็อย่าลืมติดตาม Technical Talk ไว้นะครับคือเวลาถ้ามันมีอะไรเนี่ยเราจะได้แบบอ่ะคุยกันก่อนเพราะบางทีเนี่ย โอกาสอาจจะเกิดขึ้นในระหว่างชั่วโมงการซื้อขายแล้วถึงเวลาปิดมันปิดสูงอย่างเงี้ยมันก็เอามาแนะนำในวันรุ่งขึ้นต่อไม่ได้นะครับ โอเคก็เดี๋ยวไปที่หุ้นแนะนำกันดีกว่าไปที่ตัวของคำถามกันดีกว่านะครับ สำหรับคำถามตัวแรกนะครับผมเลื่อนไปดูด้านบนนิดนึงนะครับคำถามตัวแรกคือตัวของ เฮงนะครับสำหรับเฮงลิสซิ่งเนี่ยก็แถวเส้นสองร้อยวันเนี่ยก็คงมองเป็นโซนของแนวรับแหละแต่เนื่องจากว่าช่วงหลังมัน rebound ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะครับเส้นสองร้อยวันเราอาจจะรอให้มี candle กลับตัวก่อนแล้วก็ ค่อยซื้อเก็งกำไรก็ได้นะครับส่วนไบดูแปดสิบนะเมื่อวานก็ มีการคุยกันในในเบื้องต้นไปนะครับว่าถ้าถอยมาเนี่ยแนวรับคงแถวมันเส้น เอส เอ็ม เอ ยี่สิบนะครับสำหรับตัวของไบดูแปดสิบนะครับอ่าบาบาแปดสิบเนี่ยก็แนวรับเนี่ย ก็คงเป็น เอส เอ็ม เอ ยี่สิบเหมือนกันนะครับก็แถวประมาณใกล้ๆตรงเจ็ดบาทสำหรับตัวของบาบาแปดสิบนะครับแต่ตรงนี้ก็ระวังไว้นิดนึงเหมือนกันนะครับคือห่างเสงเนี่ยตอนนี้มันก็ถอยลงมาที่เส้น เอส เอ็ม เอ ยี่สิบแล้วล่ะคือหุ้นหลายๆตัวมันก็จะมีการถอยลงมาตามนะครับแต่ว่าอย่าลืมว่าตัว เอส เอ็ม เอ ยี่สิบเนี่ยมันก็รับกันมาอยู่หลายๆรอบแล้วนะครับดังนั้นเวลารอบหลังๆเนี่ย ถามว่ามันมีความเสี่ยงที่เราที่มันจะหลุดแนวรับ เอส เอ็ม เอ ยี่สิบไหมมันก็มีแหละก็เหมือนลองนึกภาพของตลาดหุ้นไทยเนี่ยในช่วงเดือนก่อนหน้าเนี่ยหรือสองเดือนก่อนหน้าเนี่ยเล่น pullback เนี่ยยังไงก็ success นะครับแต่ว่าอยู่ดีมาช่วงเดือนหลังๆเนี่ยมันเริ่มแบบ เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ ก็จะหลุดนะครับดังนั้นย่อลงมาเนี่ยถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้แหละแต่ก็ต้องเผื่อไว้นิดนึงว่าถ้ามันหลุดอะไรเงี้ยเราก็ต้องมีทางหนีทีไล่หรือว่าถ้าเรากังวลเนี่ยก็อาจจะเริ่มแบบ อ่าซื้อแบบค่อยๆแบ่งก็ได้นะครับ มาที่ตัวของ อ่า ที อาร์ พี นะครับสำหรับ ที อาร์ พี เนี่ย แนวรับที่องแถวนี้แหละนะครับ มันอาจจะหลุดมานิดนึงคือที่ สี่จุดเก้า ดังนั้นถ้าจะเล่นเก็งกำไรเนี่ยให้มันกลับมายืนเหนือ สี่จุดเก้า ให้ได้ก่อนเพื่อเป็นการโชว์ว่าเป็น false break ถ้ากลับยืน สี่จุดเก้า ได้ก็วาง stop ไป สี่จุดเจ็ด นะครับส่วนเป้าหมายนะครับก็คือ ห้าจุดห้า ก็คือเล่นแบบ false break แล้วก็หวังเรื่อง risk reward ไปสำหรับตัวของ ที อาร์ พี นะครับถัดมาเป็นตัวของ ไฟเซอร์นะครับไฟเซอร์ สิบเก้า นะครับไฟเซอร์จริงเมื่อวานเราคุยไปแล้วนะครับว่าจริงๆโซนแนวรับเนี่ยมันคือประมาณช่วง สิบหกจุดเก้า นะครับแต่เมื่อคืนเนี่ยมีการ ดึงหลุดลงมานะครับแต่ดึงหลุดลงมาแท่งแรกเนี่ยเราอาจจะมองเป็น error ก่อนมากกว่านะครับถ้าเกิด วันสองวันนี้กลับมายืนได้ไฟเซอร์ก็อาจจะยังเป็นการย่อเพื่อขึ้นต่อได้อยู่นะครับ ตัวถัดมาเป็น ซี อาร์ ซี นะครับสำหรับ ซี อาร์ ซี ก็ เมื่อวานก็ปรับตัว ลงอีกแล้วนะครับก็ประเด็นก็คือมันกับเส้น up trend เนี่ยหลุดบ้างกลับไปยืนบ้างหลุดบ้างเนี่ยตรงนั้นหลอกไปหลอกมาเลยสำหรับตัวของ ซี อาร์ ซี เนี่ยนะครับผมว่า ถ้าเจอหุ้นนี่มันหลอกไปหลอกมาอย่างเงี้ยก็อาจจะไปเล่นตัวอื่นก่อนก็ได้นะครับเพราะมันไม่ไม่ชัดสักทีว่าสุดท้ายจะยืนหรือมันจะหลุดกันแน่นะครับ ส่วน พี ที จี ซี นะครับ จี ซี อันนี้เรา ได้แถวนี้ไปนะครับที่คุยใน Technical Talk คือลงมาปิดแกปให้ซื้อเก็งกำไรนะครับที่แกปประมาณ ยี่สิบสี่จุดห้า นะครับอ่ะก็ขึ้นไปนะครับขึ้นไปมัน ยี่สิบห้าจุดเจ็ด แล้วนี่ถอยลงมาใหม่นะครับดังนั้น คีย์แนวรับก็คงแถวเดิมแหละแต่ถ้าเกิดลงมาจนต่ำกว่า ยี่สิบสี่ ต้อง stop นะครับส่วนแนวต้านคือประมาณ อ่า ยี่สิบหกจุด สองห้า แถวนี้สำหรับตัวของ พี ที ที จี ซี นะครับ อ่าส่วนตัวของ แคท แอล เนี่ยนะครับก็แนวรับคือ เอส เอ็ม เอ ยี่สิบละตอนนี้หุ้นฮ่องกงเนี่ยถ้าตัวไหนเป็นขาขึ้นเนี่ยนะครับเป็น sideway up เนี่ยแนวรับจะเป็น เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ หมดเลยนะครับ มาดูที่ตัวของคามาดนะครับคามาดก่อนหน้านี้เราจะเก็งเรื่องนี้กันก็คือเราเล่นเรื่องของเส้นสองร้อยกับเส้นยี่สิบก็คือเราให้รับแถวเส้นยี่สิบนะครับตอนนี้มาปิดเหนือเส้นสองร้อยได้เลยนะครับ ถามว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ยนะครับเราจะสามารถถือต่อได้ไหมเพื่อจะ let profit run ผมว่าก็น่าลุ้นเหมือนกันเพราะว่ารอบที่แล้วนี่คือปิดไม่เกินเส้นสองร้อยนี่ปิดเกินเส้นสองร้อยได้ก็อาจจะเป็นจังหวะเล่นตัวขึ้นมาได้นะครับดังนั้นถ้าเกิดซื้อจาก เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ ละต้นทุนมันดีเนี่ยนะครับเราก็ลุ้น break out ได้สำหรับคามามันก็มี ระยะสั้นก็จะมี gap ที่ เก้าจุดหนึ่ง นะครับอีกทีนึงก็ไปแถวมัน เก้าจุดเจ็ด เลยสำหรับคามาแต่ถ้าเกิดไม่มีล่ะแล้วเราเล่นกับเส้นสองร้อยได้ไหมก็จริงก็เล่นได้เหมือนกันแหละนะครับสำหรับตัวของคามา ส่วนตัวของ Matter นะครับตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับทิศทางก็ถือเป็น sideway up แหละเพราะว่าถอยมาไม่หลุด เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ ถ้าเราจะเก็งกำไรก็ mark ไว้เลยว่าถ้าเกิดหลุดต่ำกว่า หนึ่งจุดสามสอง คือจุด stop loss นะครับส่วนแนวรับเนี่ยก็ประมาณช่วง หนึ่งจุดสี่หก อะไรแถวนี้นะครับส่วนการปรับตัวขึ้นจะไปตรงไหนเราก็ทำเป็น channel ไปนะครับว่าถ้ามันขึ้นเป็น up trend channel เนี่ยแนวต้านอยู่ตรงไหนนะครับถ้าเกิดเราใช้ ใช้หางได้จุดหนึ่งนะครับใช้ หนึ่งจุดหกหก ถ้าใช้แบบตัวของ body เนี่ยก็ได้มัน หนึ่งจุดห้าหก นะครับสำหรับตัวของ Matter แต่แนวโน้มโดยรวมคือ sideway up นะครับส่วนตัว iLink นะครับผมว่ายังไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่เพราะราคาก็ลงมาจ่อแถวโลเดิมนะครับประเด็นคือมันเป็นการฟอร์มรูปแบบของสามเหลี่ยมนะครับ ดังนั้นถ้ามันหลุด low เดิมเนี่ยเนี่ยจะเปิด downside ได้ถ้าจะเล่น iLink จริงจะต้องรอ break สี่จุดเก้า ขึ้นมาให้ได้ก่อนสำหรับตัว iLink นะครับเล่นเบรกนะครับ ส่วน ซี เค พี นะครับ ซี เค พี ก็อยู่แถวเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันนะครับแต่เมื่อวานเนี่ยแรงซื้อมันก็ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคือเมื่อวานในกลุ่มโรงไฟฟ้าเนี่ย มันปรับตัวขึ้นได้เกือบหมดแต่ว่า ซี เค พี ก็ พยายามปรับตัวขึ้นระหว่างชั่วโมงการซื้อขายปิดเนี่ยก็ยังไม่ค่อยดีผมเลยคิดว่า ซี เค พี เนี่ยรอดูก่อนดีกว่านะครับมันแปลกๆนิดนึงคือ อย่างน้อยมันควรต้องปิดให้มันดีๆกว่านี้หน่อยสำหรับหุ้นในกลุ่มโรงไฟฟ้านะครับ ทองแท่งไทยขายหมดแล้วรอรับราคาใหม่ตรงไหนเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูแถวเส้นยี่สิบวันก็ได้นะครับว่าเส้นยี่สิบวันอยู่ตรงไหนแล้วค่อยไปไปรับใหม่ตรงนั้นนะครับ ส่วนตัวของ เหมยตวนแปดสิบนะครับอันนี้ก็มีแนวรับเนี่ย เอส เอ็ม เอ ยี่สิบเนี่ยก็แถวประมาณเนี้ยประมาณ สี่จุดสองแปด นะครับก็ใช้แถวเนี้ยเป็น แนวรับได้เลยนะครับ ส่วนตัวของ อ่า ไขว้โฉแปดสิบนะครับ อ่าน่าจะพิมพ์ แป๊บนึงนะ ตัวนี้ผมก็ยังพิมพ์ไม่คล่องสักทีนะครับ เค เอส ยู เอ ไอ น่าจะพิมพ์ซิมโบมาผิดนะครับเดี๋ยว ไว้ เดี๋ยวไว้ค่อยดูแล้วกันนะครับไปตัวอื่นก่อนเพราะเวลาเราจะหมดละนะครับส่วน F Smart นะครับแนวรับคือ เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ ประมาณ แปดจุดเจ็ด นะครับแถวนี้ก็จะมองเป็นแนวรับได้สำหรับตัว F Smart นะครับถ้าไม่หลุดก็ยังเป็น Sideway Up อยู่นั่นเอง ส่วน Echo นะครับถือว่าโหราคาเนี่ยขึ้นไปแบบรุนแรงมากเมื่อวานนี้คือ leader เลยแหละในหุ้นกลุ่มโรงไฟฟ้านะครับแต่ตรงนี้มันก็ ก็รับไม่ไหวแล้วอยู่ดีนะครับเพราะว่าราคาเนี่ยเร่งตัวขึ้นไปแรงมากแนวรับเนี่ยนะครับเต็มที่เนี่ยนะครับ ก็คือตรงนี้เลยเพราะว่าจุดที่มันเบรกไปล่าสุดคือหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดดังนั้นถือว่าห่างมากนะครับปกติ เอ็กโก เนี่ยพวกหุ้นกลุ่มโรงไฟฟ้าเวลาเร่งแรงๆเนี่ย ไปไล่ตามในจุดที่มันเกิน เอส เอ็ม เอ มากๆเนี่ยก็ไม่ค่อยดีเหมือนกันก็คงต้องรอในการย่อรับแหละนะครับสำหรับตัว เอ็กโก นะครับส่วน จี พี เอส ซี นะครับ จี พี เอส ซี คือรูปแบบของ Bull Flag นะครับที่เราคุยไปเมื่อวานนี้ว่าวิธีเล่น จี พี เอส ซี คือให้มัน break out นะครับ อ่าก็คือตรงนี้นะครับมันเป็นจุดเบรกที่ประมาณ สามสิบเก้าจุดเจ็ดห้า แถวนี้นะครับก็เร่งตัวขึ้นดังนั้นถ้าเกิดไม่ได้ซื้อตรงจุดเบรกเนี่ยก็คงต้องรอย่อแล้วแหละก็คือถ้าเกิดย่อมาใกล้ สามสิบเก้าจุดเจ็ดห้า ค่อยซื้อนะครับส่วนแนวต้านคือประมาณ สี่สิบสาม สำหรับตัวของ จี พี เอส ซี นะครับ Human ล่ะ Human เป็นไงนะ Human จังหวะเข้าซื้อนี่ไม่มีเลยนะครับอ่า Human เนี่ย เต็มที่คือ mark ตรงนี้ไว้เลยว่ามันต้องกลับมายืนตรงนี้ให้ได้ก่อนเพราะ Human เปิด gap ลงมาอย่างเงี้ยมันเป็นมันเป็นตัวของ อ่ามันมันเสี่ยงต่อ break away gap เราก็เลยต้องรอจนกว่ามันจะกลับมาปิด gap ตรงนี้ให้ได้ถึงจะเล่นได้สำหรับตัวของ Human นะครับรับโซนต่ำอาจจะ ไม่เหมาะนะครับ โอเคเวลาเราจะหมดละนะครับเดี๋ยวขอสองตัวสุดท้ายแล้วกันนะครับ อ่า M นะครับสำหรับตัวของ M ก็ทดสอบ High เดิมไม่ผ่านนะครับถ้ามี ทุนขายไปแล้วลงมาปิดแกปควรซื้อคืนไหมก็ยังไม่ควรซื้อคืนนะเพราะมันชนแนวต้านแล้วมันมันไม่ผ่านแล้วแกปตรงนี้มันก็ปิดไปละผมก็คิดว่ายังไม่ควรซื้อคืนถ้าจะซื้อคืนเนี่ยผมว่าแถวสามสิบนู่นเลยสำหรับตัวของ M นะครับ เอส ซี ซี นี่ก็เปลี่ยนเทรนด์ละนะครับที่เราคุยไปว่าหลุด เอส เอ็ม เอ ยี่สิบเนี่ยก็เปลี่ยนตัวของเทรนด์ละนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วย ตัวของ Delta แล้วกันนะครับสำหรับตัวของ Delta เนี่ยเมื่อวานก็ เห็นน่าจะเห็นข่าวกันหมดละนะครับอย่างรอบที่แล้วเนี่ยนะครับที่มันติด Trading Alert เนี่ยเราก็จะเห็นว่าการถอยลงมาเนี่ยเวลาขึ้นแรงๆเนี่ยถอยลงมาก็มาแถว เอส เอ็ม เอ ยี่สิบนะครับนี่ เอส เอ็ม เอ ยี่สิบเนี่ยอยู่ตั้งประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบดังนั้นก็ มีมีความเสี่ยงนะที่มันจะถอยลงมาหาพวกเส้นค่าเฉลี่ยยี่สิบวันนะครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะจบประมาณเท่านี้นะครับวันจันทร์เราหยุดเดี๋ยวเจอกันอีกทีก็วันอังคารเลยนะครับนี่ก็ลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
แฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง YouTube อย่าลืมกดไลค์เพื่อให้กำลังใจพร้อมกับกดปุ่ม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ สำหรับแฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง Facebook อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสำคัญจากทางเรา และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม See First เพื่อรับการแจ้งเตือนนะคะ